สวัสดีท่านผู้ปกครองที่เคารพรักทุกท่าน คุณครูจุฑารักษ์ชัยมะม่วผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ ซึ่งคุณครูเป็นตัวแทนของฝ่ายวิชาการที่จะมาพูดในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้สำหรับฝ่ายวิชาการ ในเรื่องของกลยุทธ์ทางด้านวิชาการในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ ก็เรื่องแรกก็จะเป็นในเรื่องของการพัฒนาทักษะการใช้ภาษาต่างประเทศ ซึ่งเราส่งเสริมให้เรียนมีการเรียนภาษาอังกฤษและภาษาจีนตั้งแต่ระดับชั้นป หนึ่ง จนถึงมัธยมศึกษาปีที่หกนะคะ แล้วก็ปีการศึกษาที่ผ่านมา มีนักเรียนระดับชั้นป หก นะคะ สอบโอเน็ตในรายวิชาภาษาอังกฤษได้ หนึ่งร้อย คะแนนเต็มจำนวนหนึ่งคน และก็มีคะแนนอย่างดีเลยตั้งแต่ เก้าสิบ คะแนนขึ้นไปนะคะ ประมาณ เจ็ด คน ทางนี้เราก็ทำให้ทางฝ่ายวิชาการมั่นใจในเรื่องของทางภาษาต่างประเทศก็คือภาษาอังกฤษ แล้วก็คุณครูก็จะได้พัฒนาในเรื่องของการเรียนการสอนต่อไปนะคะเรื่องที่สองเป็นเรื่องของการพัฒนาทักษะด้านเทคโนโลยีและความสามารถรอบด้านของนักเรียนนะคะ โดยเฉพาะในยุคปัจจุบันยุคนี้นะคะก็ต้องใช้เทคโนโลยีในเรื่องของการเรียนการสอนเป็นหลัก เพราะฉะนั้นเราก็จะส่งเสริมในด้านของเทคโนโลยีให้กับนักเรียนทุกคนนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความสามารถรอบด้านไม่ว่าจะเป็นความสามารถด้านดนตรี ศิลปะ การแสดงออกนะคะ ทางนี้ทางฝ่ายวิชาการก็มีการส่งเสริมความสามารถเด็กนะคะ และเรื่องที่สามเป็นเรื่องของการเพิ่มพูนทักษะชีวิตในการปรับตัวเข้ากับโลกในยุคปัจจุบัน ซึ่งทักษะชีวิตก็สำคัญในการดำรงชีวิตของนักเรียน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทางวิชาการ วิชาการก็เน้นในเรื่องของทักษะชีวิต เพื่อที่ว่านักเรียนจะได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างดีในสังคมด้วยนะคะ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของแผนการเรียนนะคะสำหรับโรงเรียนของเราก็จะมีแผนการเรียนของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหกนะคะ ก็จะมีห้องเรียนสามัญและห้องเรียน ไอ อี พี หรือ Intensive English Program นะคะ ซึ่งทั้งสายสามัญทั้งห้องสามัญและห้อง ไอ อี พี ก็จะส่งเสริมทักษะคณิตคิดเลขเร็ว จินตคณิต แล้วก็ภาษาจีนเช่นเดียวกัน แต่แตกต่างตรงที่หลักสูตร ไอ อี พี ก็จะมีคุณครูชาวต่างชาติสองท่านนะคะ ปีนี้เรามีคุณครูชาวต่างชาติสองท่านมาจากประเทศบราซิล และประเทศโปแลนด์เข้ามาสอนในหลักสูตร Intensive English Program ตั้งแต่อนุบาลสามไปจนถึงป หก นะคะ ต่อไปเป็นเรื่องของแผนการเรียนระดับชั้น มัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสามมัธยมศึกษาตอนต้นนะคะ ทางฝ่ายวิชาการก็เน้นในเรื่องของความสามารถด้านภาษาเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าในปีนี้เรามีการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาอังกฤษเพิ่มเติม โดยให้คุณครูชาวต่างชาติเข้าไปสอนให้กับนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ในรายวิชาภาษาอังกฤษสื่อสารนะคะ นักเรียนก็จะได้เรียนกับคุณครูชาวต่างชาติโดยตรงนะคะ แล้วก็ส่งเสริมภาษาจีนให้กับนักเรียน ได้เรียนภาษาจีนด้วยนะคะ และนอกจากนี้ก็ยังส่งเสริมในเรื่องของความสามารถและทักษะชีวิตให้กับนักเรียน รวมถึงการที่สร้างเจตคติที่ดีให้กับนักเรียนในเรื่องของการเรียนนะคะ แล้วก็ยังสนับสนุนในเรื่องของนักเรียนเรียนดี ทางฝ่ายวิชาการก็จะมีเกียรติบัตรให้สำหรับนักเรียนที่เรียนดีเกรดเฉลี่ย สามจุดแปดห้า ขึ้นไป ซึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ภาคเรียนที่สองที่ผ่านมา มีนักเรียนที่เรียนดีทั้งหมดนะคะ ในม.ต้นทั้งหมด สามสิบแปด คน ก็คือเกรดเฉลี่ย สามจุดแปดห้า ขึ้นไป ถือว่าเยอะพอสมควรในปีนี้นะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับนักเรียนที่ได้เรียนดีด้วยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานะคะ ต่อไปเป็นแผนการเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ถึงหกนะคะ ก็จะมีแผนการเรียนวิทย์คณิต และแผนการเรียนภาษาอังกฤษและภาษาจีน เรามีอยู่สองแผนการเรียนปัจจุบันนะคะ แต่ว่าปีการศึกษาที่ผ่านมาเรามีแผนการเรียนศิลป์คำนวณอีกหนึ่งสาย ซึ่งมีปีที่แล้วซึ่งนักเรียนม หก ก็จบไปแล้วนะคะในส่วนของแผนการเรียนวิทย์คณิต เราก็จะเน้นในเรื่องของพัฒนาความเป็นเลิศทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี แล้วก็รวมถึงส่งเสริมภาษาต่างประเทศด้วย ซึ่งนักเรียนสายวิทย์คณิตก็จะได้เรียนภาษาอังกฤษสื่อสารกับคุณครูชาวต่างชาติด้วยเช่นกันนะคะ ส่วนแผนการเรียนภาษาอังกฤษและภาษาจีนก็จะส่งเสริมในด้านภาษาต่างประเทศ ทั้งภาษาจีนและภาษาอังกฤษนะคะ นักเรียนก็จะได้เรียนกับคุณครูชาวต่างชาติ ในวิชาภาษาอังกฤษฟังพูดอ่านเขียนนะคะ แล้วก็ทั้งนี้ในส่วนของแผนการเรียนม.ปลายเราก็มีทุนเรียนดีให้กับนักเรียนนะคะ ห้องเรียนละสามรางวัลก็คือดูจากเกรดเฉลี่ยสูงสุดในสามอันดับแรกนะคะ ก็นักเรียนจะได้ทุนทุนละ สองพัน บาทนะคะ ทุกๆเทอม ตรงนี้ก็คือเรามีให้สนับสนุนกับสำหรับนักเรียนที่เรียนดีนะคะ ซึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ นักเรียนม ห้าทับหนึ่ง อ่าก็มีเรียนดีเกรดเฉลี่ย สี่จุดศูนย์ จำนวน ห้า คนนะคะ ทางทางโรงเรียนก็มอบทุนให้กับนักเรียน ห้า คน ก็ขอแสดงความยินดีกับนักเรียนด้วย แล้วก็จะมีการมอบทุนในครั้งต่อไปนะคะ ต่อไปเป็นในเรื่องของการจัดการเรียนการการเรียนการสอนนะคะในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งณปัจจุบันเราเปิดเทอมตั้งแต่วันที่ สิบสี่ เป็นต้นมา เราเรียนแบบออนไซต์ก็คือเรียนในห้องเรียนปกติ แต่ว่าตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่ สิบเอ็ด มิถุนาเรามีการเรียนออนไลน์ผ่านระบบอินเทอร์เน็ต ก็คือทางโรงเรียนของเราได้มี Facebook กลุ่มตั้งแต่ระดับชั้นป หนึ่ง ไปจนถึงม ห้า นะคะ แต่ว่ามัธยมศึกษาปีที่หกเนี่ยเราให้นักเรียนเรียนผ่านระบบซูมไปแล้วนะคะ หนึ่งเดือนที่ผ่านมา แต่ว่าถ้าเป็นนักเรียนระดับชั้นป หนึ่ง ถึงม ห้า เนี่ยเราก็ให้นักเรียนผ่านเรียนผ่าน เฟซบุ๊กกลุ่ม ซึ่งคุณครูก็จะทำเป็นคลิปนะคะ แล้วก็ไปโพสต์ใน Facebook กลุ่ม แล้วก็มีงานให้เรียนทำบ้างเล็กน้อย แล้วก็ที่ผ่านมาก็จากการที่สำรวจนักเรียนแล้วนักเรียนก็มีการเรียนออนไลน์ ร้อยละประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปก็ถือว่าอยู่ในระดับดี แล้วก็สำหรับนักเรียนใหม่ที่ยังไม่ได้เรียนออนไลน์ใน Facebook กลุ่ม สามารถเข้าไปดูย้อนหลังได้ใน Facebook กลุ่มของโรงเรียนนะคะ แล้วก็เข้าไปดูว่าจะเข้าแบบไหนเข้ายังไงสามารถติดตามทางเพจโรงเรียนได้นะคะ แล้วก็สำหรับที่และแล้วก็จะมีอีกอันนึงก็คือ on hand on hand ก็คือใช้ใบงานแล้วก็ใบความรู้สำหรับนักเรียนที่ อาจจะไม่ถนัดในเรื่องของระบบอินเทอร์เน็ต สามารถมาติดต่อที่คุณครูประจำวิชาได้ในช่วงของเปิดเทอมนี้นะคะ เรื่องการวัดผลและประเมินผลนะคะที่ผ่านมาก็ปัญหาใหญ่ของทางฝ่ายวิชาการก็จะเป็นในเรื่องของการติดศูนย์ของนักเรียนนะคะ การติดศูนย์ก็คือมีคะแนนไม่ถึง ห้าสิบ คะแนนตั้งแต่ม หนึ่ง ไปจนถึงม หก เลยนะคะ ตอนนี้ก็ได้ปฐมนิเทศนักเรียนไปแล้ว ได้แจ้งรายละเอียดเกี่ยวกับการแก้ศูนย์ของนักเรียนไปแล้วนะคะ ก็ฝากผู้ปกครองได้ช่วยเน้นย้ำกำชับนักเรียนที่อยู่ทางบ้านนะคะ ในเรื่องของการติดศูนย์ หากผู้ปกครองไม่ทราบว่านักเรียนติดศูนย์อะไรบ้าง สามารถดูที่ระบบนะคะ นักเรียนเข้าคุณผู้ปกครองเข้าไปที่เว็บไซต์โรงเรียน แล้วก็เข้าไปที่ ตรวจสอบผลการเรียนในเว็บไซต์ แล้วก็ผู้ปกครองจะเห็นว่านักเรียนติดศูนย์กี่ตัว แล้วก็ทางฝ่ายวิชาการก็ยินดีที่จะช่วยเหลือนักเรียนทุกคนนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ คุณครูก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ปกครองนะคะสำหรับความร่วมมือที่ดีมาโดยตลอดในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ทางฝ่ายวิชาการก็จะพยายามพัฒนานักเรียนนะคะของผู้ปกครองบุตรหลานของท่านนะคะให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ผู้ปกครองคาดหวังไว้ แล้วก็เติบโตเป็นคนดีในสังคมต่อไปสำหรับฝ่ายวิชาการมีเรื่องชี้แจงเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ